สบายดี มาพ้อกับบ่าวน้อยสาวรุ่ง มื้อนี้สาวรุ่งสิมาก้อยเห็ดเฟือง เบิ่งคลิปแล้วก็อย่าลืมกดติดตามบ่าวน้อยสาวรุ่งนี่เด้อ เพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะ เห็ดเฟือง สาวรุ่งก็ลวกน้ำเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ผักมีผักหยังแน่ มีหอมเปรย์พี่น้อง หรือว่าผักชีใบยาว ต้นหอม หอมแดง แล้วก็พริกสดเนาะ ผักสาวรุ่งก็บ่ได้ใส่หลายอย่าง ผู้ใดมักใส่อันใดก็ใส่ได้เด้อ สาวรุ่งใส่ส่ำนี้แหละพี่น้อง มีหยังแน่ มีข้าวคั่ว มีพริกป่น มีผงชูรส น้ำปลาร้า น้ำปลาพี่น้อง เครื่องปรุงส่วนผสม เป็นอาหารง่ายๆ สบายๆ เนาะ มาเบิ่งกันเลย แล้วสาวรุ่งสิเริ่มก้อยเห็ดเฟืองแล้วเนาะ เดี๋ยวสิซอยหอมกันพี่น้อง บ้านเฮาเอิ้นหอมเปรย์เนาะ หรือว่าผักชีใบยาว ต้นหอมพี่น้อง ต้นหอม ใส่ผักได้หลาย ไปหอมแดงพี่น้อง ผักนี่ก็ตามใจมัก ผู้ใดมักใส่ผักอันใดก็ใส่ได้เลยพี่น้องเนาะ พริกนี่สิใส่ทั้งพริกป่น พริกเป็นเม็ดเลยพี่น้อง ใส่สองอย่าง เพิ่มสีสันไปในจักหน่อยพี่น้อง ลุงก็สิเอาเห็ดมา เห็ดก็เย็นนะพี่น้อง มาสิใส่ข้าวคั่วก่อน ข้าวคั่ว พริกป่น ใส่น้ำปลาแดก ใส่น้ำปลา มากินก้อยเห็ดเฟืองนำกันเด้อพี่น้อง ก้อยเห็ดเฟืองหรือว่าเห็ดหนัง เห็ดเฟือง เห็ดเฟืองพี่น้อง สาวรุ่งเว้าผิด <laughs> ขอโทษขออภัยพี่น้อง เอาพริกเอาหอมลงไป เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง สีสันเป็นตาแซ่บเนาะ หอมหอมพี่น้อง คนให้มันเข้าๆ กันนะพี่น้องเนาะ โอ้ย สาวรุ่งบอกลืมใส่บักนาวพี่น้อง ขอโทษขออภัยเด้อ สาวรุ่งขอใส่บักนาวก่อนเด้อพี่น้อง ผู้ใดมักส้มมักบ่ส้มเนาะ จะแซ่บบ่พี่น้อง สาวรุ่งซีมเบิ่งก่อนเด้อพี่น้อง จางพี่น้อง นึกว่าจางหน่อยหนึ่ง เผ็ดยังบ่คักพี่น้อง เผ็ดป่นลงอีก แซ่บบ่พี่น้อง เรียบร้อย เดี๋ยวสิตักใส่จานให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนำกันนะพี่น้องเนาะ ผักกับผักแกล้มสาวรุ่งก็มีแต่บักแตงนี่แหละพี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง มา มา มากินนำกันเด้อ อาหารสาวรุ่งก็บ่ได้ยุ่งยาก เฮ็ดง่ายๆ พี่น้อง สไตล์สาวรุ่ง สบายสบาย แบบบ้านๆ เลย จะแซ่บบ่พี่น้อง มา มา มากินก้อยเห็ดนำกัน แซ่บบ่พี่น้อง แซ่บเนาะ ถ่ายใกล้ๆ เลยพี่น้องเนาะ แล้วแล้วพี่น้อง ถ่ายใกล้ๆ ตาแซ่บบ่ มา มา มากินนำกันเด้อ เบิดสุผู้สุคนพี่น้อง มากินก้อยเห็ดเฟืองนำสาวรุ่ง ขอบใจเนาะที่เข้ามาเบิ่งมาชมบ่าวน้อยสาวรุ่ง มาเป็นกำลังใจให้ สาวรุ่งก็เป็นกำลังใจให้เบิดสุคนเนาะ ขอบใจ ขอบใจ ไว้พ้อกันคลิปหน้า บ๊ายบาย ขอบใจ ขอบคุณค่ะ